คุณแอร์มาแล้วจ้าอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นเฮฮาครับ 13 กุมภาพันธ์ 2557 ครับคุณผู้ชมใกล้เข้าสู่วันวาเลนไทน์แล้วแหละ นี่เดี๋ยวผมจะบอกคุณผู้ชมนะฮะวันวาเลนไทน์เนี่ยมันเป็นวันแห่งความรักครับแต่ว่าเรื่องของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการลงทุนครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้คุณผู้ชมรู้จักความรักทางด้านของการลงทุนว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรักกับการลงทุนเนี่ยเฮ้ยมันก็เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
You can't fly. I am in love and it's a crying shame.
มาละไอ้คิวปิด <laughs> มาละ โอ้โห โอ้ยคิวปิดล็อกด้วยนะโอ้โห
ถามคำเดียว
ผมยาวด้วย ว่า
ร้านตัดผมอยู่ไหน
<laughs>
โอ้โห
ควรไปตั้งนาน
นี่18 ปีแล้วยังไม่ได้ตัดเลยเนี่ยโอ้โหดูดิผมยังไง
โอ้ ย
โอ้ นี่มันชาวล็อกนี่หว่า
เดี๋ยวคิวปิดอะเนี่ย
โอ้โหแต่งตัวอย่างนี้ยังถามอีกมีปีนี้กระหังมั้งโอ้
ไอ้นี่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คิวปิดก็คนบ้าแหละแหมจริงแล้วโอ้มีธนูด้วย
อ้าวโถเดี๋ยวปั๊บยิงใส่แสกเลย
โอ้ยจริง
โอ้ย
เวลาคิวปิดยิงอะไรครับคุณผู้ชมครับมันเรื่องราวของความรักครับคุณผู้ชมรักการลงทุนหรือเปล่าถ้ารักการลงทุนครับคุณผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวจะให้คิวปิดยิง สอนใส่คุณผู้ชมเลย
วันนี้นี่จะเอาเรื่องการลงทุนมาผสมกับเรื่องของความรัก มันเข้าเทรนด์เลยแล้วกัน
มันเข้ากันตรงไหนวะเนี่ยไหนเล่าให้ฟังดิอยากรู้
เอา มันต้องมีความรักก่อนแล้วมันถึงจะลงทุนได้ดี
เหรอ
ใช่
เหมือนกันก็ว่ากันอย่างนั้นนะ
นี่เขายกตัวอย่างผมมีบทความจากสยามอินเทลลิเจนซ์มา
ว่า โอ
เป็นเรื่องของการลงทุนกับความรักซึ่งเขาเอามาผสมผสานกันอย่างลงตัว
้
คุณชาคิดครับอ๋อไม่ใช่นะช่องโอ้
อะไรทำไมยังไงเล่าให้ฟังสิ
ก็มันผสมผสานกันอย่างลงตัวไงผมก็เลยต้องเรียกคุณชาคิดไม่รู้จะใส่อะไรลงไปมั้ง
เดี๋ยวก็หมดเวลาหรอก
มา
แหมอ่ะ
ข้อแรกเลย
ครับ
เขาบอกว่าความรักและการลงทุนเนี่ยมีห้วงเวลา เมื่อเราเนี่ย เรียกร้องมากไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเราต้องรอด้วยต้องคอยรอห้วงเวลาแห่งความเหมาะสม
อ๋อการลงทุน
ใช่
กับความรักสิ่งสำคัญที่เขาเหมือนกันนั่นก็คือจังหวะเวลา
ใช่ ต้องรอ ให้มันสุกงอม
อ๋อยังไงเล่าให้ฟังสิ
ยกตัวอย่างเลย
เอาง่ายๆ
อย่างคิวปิดเนี่ยวันก่อนไปเที่ยวมา ทองหล่อ
โอ้โห้
โอ ย
แหมทันสมัยด้วยนะแหม
เจอหญิง
เป็นไง
เข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้าพวกอ่อนเชิงอ่อนนี่เข้าไปปุ๊บใส่เลย เราต้องรอจังหวะ
ผู้หญิงตื่นหมดไม่ได
เอ้ยเข้าไปปุ๊บเอ้ยไก่ตื่นไม่ได้กินนะโอ้
้ ต้องมีจังหวะไง
ต้องรอจังหวะ รอ
ใช้สายตาใส่ให้ก่อน
มองไว้ก่อนมองไว้ก่อนถ้าตาเริ่มเบลอเนี่ยได้จังหวะเริ่มมาแล้ว มันเริ่มเมาแล้ว
ไม่เอา
ไม่ใช่
ไม่คุยเรื่องเหล้า
รอจังหวะที่เขาเนี่ย
ครับ
พร้อมหรือสะดวกอะไรอย่างงี้ให้เราเข้าไปคุยได้
ให้มีจังหวะให้พร้อมที่จะ
พอไปคุยก็
เข้าไปอย่าบุ้มบามอย่าบุ้มบาม
ทำความรู้จักกันชื่ออะไรนู่นนี่นั่น
นะ แหมแกรู้ดีเลยนะ
ใครสอนอ่ะโอ้
ไม่เกี่ยวกับฉันหรอก
ขั้นต่อไปพอทำความรู้จักแล้วก็ ส่งดอกไม้ทำงานที่ไหนอะส่งดอกไม้ไปให้บ้างแสดงความ
อ่า ต้องรอให้มันสุกงอมก่อน
นะ แสดงความสนใจไงส่งดอกไม้เสร็จ
อะไรอีก
ชวนดูหนังดิ
อ่ะ
ชวนดูหนังทำอะไร
ชวนดูหนังเพื่ออะไร
โอ้ยดูหนังไม่รู้เรื่องเลยจ้องเลยจะจับมืออย่างเดียว
ตัว เอ
เฮ้ย step มันคุ้นๆเว้ย
อนิสัยแกดิ
ดูหนังเสร็จหลังจากนั้นก็ ชวนกินข้าวดิโห ต้องชวนกินข้าว
ชวนข้าวเพื่ออะไร
อ้าวข้าวต้มดิกินกันดึกๆก็อิ่มท้องก็กลับบ้านไปนอนบ้านใครบ้านมัน
ไอ้นี่นี่คือเรื่องราวของจังหวะห้วงเวลาของความรักคุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมว่าห้วงเวลาของความรักเนี่ยเขาก็มี life cycle ของเขาหรือว่าวงจรของเขาว่าเอ๊ะมันจะเข้ายังไง
ต้องมี step
เหมือนกันมี step หุ้นก็เหมือนกัน
เรื่องหุ้นก็เหมือนกันเราก็ต้องคอยดูจังหวะต้องศึกษาข้อมูล
อ่า
ให้ละเอียดเลยสนใจตัวนี้เขาทำอะไรยังไงมีผลตอบแทนมีการเจริญเติบโตของบริษัทปีนี้ปีหน้าคาดว่าจะเป็นอย่างไร
อ่า เออ
ผู้บริหารเป็นใคร
เสร็จปุ๊บแล้วไม่ใช่บุมบามเข้าตลาดทันทีเลยไม่ใช่
เล็งและแต่เราก็ต้องบางทีเฮ้ยสนใจมันดีแล้วเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวเรารอจังหวะให้มันลงมาเพื่อเราจะเข้าไปรับบ้าง
เออ ต้องรู้จักจังหวะครับคุณผู้ชมครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าไงนะจังหวะมันจะมีอยู่
เขา
2-3 จังหวะเท่านั้นใช่ไหมหรือว่ายังไง
จังหวะเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อถึงจังหวะที่เราต้องลุกเนี่ยเราต้องกล้าเสี่ยง
อ่า เออนะฮะ
แม้จะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดก็ตามแน่โห
โอ้ ยนะครับคุณผู้ชมครับ ผับใกล้ปิดแล้ว
ฮะ
ต้องลุกไง
อ๋อเดี๋ย
ต้องวิ่งเข้าหาคุยทันที
วซินเดอเรลล่าจะหายไป
จ้านะฮะอันนั้นในเชิงของการต้องรุกถึงเวลาต้องรุกถ้าถึงเวลาต้องรับอ่ะ
ต้องรับก็ต้องนัดกันก่อนต้องมองหน้ากันก่อนดิเฮ้ยว่าใครเนี่ยเป็นลุกเป็นรับ
เดี๋ยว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 คนละอย่างกัน
ฮะ อะไรอ่ะ
คนละอย่างกันไม่ใช่ลุกลับแบบนั้นอันนั้นเขาเรียกลุกลับแบบโบ๊ท
ทำไมอ่ะ อ๋อเหรอโบสใครเป็นโบสเอ้ยบางทีเขาก็คุยกันหน้างานว่าเฮ้ยวันนี้ขอเป็นลุกขออะไร
แบบคิงควีนหรืออะไรอย่าง ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
จังหวะรับนี่ก็คือว่าอาจจะต้องรอจังหวะว่าเฮ้ยอย่าไปบุมบามอย่าไปอะไรเข้าไปอย่างนั้นไม่ได้ต้องรู้จักจังหวะลุกจังหวะรับ
อ่า อ่า
นะฮะคุณผู้ชมลองคิดดูสิถ้าเกิดว่าความรักเนี่ยคนเขากำลังแบบว่าอยู่กับเพื่อนฝูงมากๆเราก็ตะล่อมเข้าไป
อ่ะ
นี่ก็ตายเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับเขาอยู่เพื่อนฝูงไงเพื่อนฝูงก็รอ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยเราแสดงความจริงใจไงแบบเฮ้ยไม่ใช่รออยู่คนเดียวแล้วเข้าไปฉุดอย่างนี้ไม่เอาไงอ๋อนี่รอเชิงเก๋า
อ๋อ นี่เขาก็ตัดสไตล์เขาอ่ะ
โอ้จ้าโยนเลยดีๆให้ผมตลอดคิวไปตลอดเดี๋ยวมันยิงแสกหน้าเลยโห โอ้
ต่อเลยครับพี่
มาข้อ2เนี่ย
ข้อแรกจบไปแล้วนะ
จบแล้วข้อแรก
ข้อแรกรู้จักจังหวะครับคุณผู้ชมครับความรักก็ต้องรู้จักจังหวะเวลารู้จักห้วงเวลานะครับคุณผู้ชมครับรู้จักการรุกรู้จักการรับก็คล้ายๆกับหุ้นเหมือนกันครับ
เมื่อถึงเวลารับเนี่ยก็ต้องรับอย่างอดทน
ครับผมละข้อที่สองความรักกับหุ้นเป็นไงเนี่ย
นี่ข้อที่2เนี่ยหว่านไปทั่วย่อมไร้ผล
โอ้ย
รักโดยไม่ไต่ตองย่อมไร้ค่าโอ้
โอ ย้
ย
ถ้าหวานไปทั่วก็ไร้ผลไม่ไต่ตองก็ไร้ค่ายังไงเล่าให้ฟังสิ
นี่เลยยกตัวอย่างเนี่ย
อ่าอ่า
ผมเอายกตัวอย่างเรื่องหุ้นก่อน
อ่า
พลาดจากหุ้นสมมุติว่าเป็นหุ้นอสังหา
อ่า
พลาดหุ้นอสังหาเอ้ย
อ่าอ่าอ่า
นั้นเราไปหาหุ้นอสังหาที่มันใกล้ๆกันหน่อยบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
อ่า อ่ายังไงเนี่ยอธิบายดิ
อย่าง ได้เจ๊งพฤกษาไป
เจงพฤกษา
ปุ๊บเอาว่านั้นไปหาแลนด์แอนด์เฮาส์ไปหา
ไปหาแลนด์เฮาไปหาสุภาลัยอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
เห็นว่าเป็นอสังหาเหมือนกัน
ก็ต้องดูกันนะครับคุณผู้ชมครับว่ามันใช่หรือเปล่าอย่างเช่นสมมุติว่าพลาดพฤกษาใช่ป่ะไปหาอสังหาอย่างเช่น LPN ละกัน LPN ทำคอนโดส่วนใหญ่
คอนโดเยอะ
<laughs> อ่ะพฤกษาทำส่วนใหญ่
แนวราบ
แนวราบ <laughs> มันก็คนละอย่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องรู้ให้มันลึกด้วย
ใช่ ปีนี้ว่าเป็นไงเทรนด์การอยู่อาศัยของคนเขาชอบแนวราบ
ต้อง คือต้องรู้ให้มันลึกคือบางคนก็บอกว่าไปหาสิ่งหนึ่งพลาดสิ่งหนึ่งไปหาสิ่งหนึ่งเนี่ยมันจะดีแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการก็ได้
เพราะบางทีเรายังไม่รู้ว่าข้างในลึกๆเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างมหาศาลเราก็ไม่รู้เราต้องหาข้อมูลก่อนจะเข้าถึงจะเข้าตัวไหนเนี่ยที่มันคล้ายๆเป็นธุรกิจคล้ายกันก็ต้องหาข้อมูล
อ่าอ่า อ่า อ่า
ด้วยเหมือนกัน
อันนั้นเรื่องของข้อมูลใช่ไหมเรื่องของอะไรนะเรื่องของการลงทุนนะครับคุณผู้ชมครับอะไรยังไงต่อ
นี่เขาบอกว่าการเริ่มต้นความรักทุกครั้งเนี่ย
นั่นไงความรักมาแล้ว
ย่อมมีต้นทุนเราต้องเรียนรู้และศึกษาก็เหมือนเรื่องหญิงนั่นแหละเราก็ต้องรู้ว่าเขาชอบอะไร
อ่า เออ จ้ะ จ้ะรู้ดีเลยนะเราอ่ะ
แหม อโดผมนี่ ปากดีนะครับแต่ยังไม่มีใครนะ
เอาละ
โอ้
แหมรีบประกาศชนะ
ดีแต่ปากครับ
รีบประกาศชนะอ่ะอะไรอีก
เขาบอกว่าต้องศึกษาก่อน
เออ
เมื่อล้มเหลวเนี่ยก็ต้องนี่ต้อง
ต้องทำไมเมื่อ
อย่าเกี่ยงงอนอย่าเกี่ยงงอนมากไปเดี๋ยวจะทำให้หญิงเบื่อ
อ๋อ คือรู้จักนิสัยเองรู้จักเขาทำนู่นนี่นั่นอะไรไงใช่ไหมอย่าไปหว่านทั่วอย่าไปหว่านทั่ว
หวานทั่วเดี๋ยวมันนี่ไงเดี๋ยวมันช็อต
อ่า ใช่ครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยว มันปูนปูนปูนมา
รถไฟชนกันอย่าหว่านทั่วไม่ดี
งานจะเข้า
นะฮะ
รักใครชอบใครรักจริงจังไปคนเดียวเลย
อ่า
แต่เขาก็บอกว่า
ต้องศึกษาด้วยนะจริงจังแล้วศึกษา
พอศึกษาไปแล้วน่ะปุ๊บเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ
แล้วไง
ก็ต้องคัดลอสต้องยอมขายขาดทุน
โอ้ เออ
หญิงเช่นกันถ้าคบไปไม่ใช่อย่าไปกักกันไว้เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งไปมีใครมีผมก่อนอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
เอออ่ะ
เลิกไปเลยคือให้เขาไปเจอคนที่โอเคกับเขาอะไรอย่างงี้
โอ้ อ๋อ นะเออเออเอออันนี้มีเหตุผลอันนี้มีเหตุผล
เหมือนชีวิตจริงนะเนี่ย
อะไรอีกมา
มาหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
นั่นแหละก็คือการนี่ การเขาบอกว่าข้อ2เนี่ยค่อยๆหว่านพืชเนี่ยหว่านทีละน้อยทีละน้อยรอดูปฏิกิริยาก่อนว่าเนี่ยผลตอบแทนจะโอเคไหม
อ่ะ จ้ะ จ้ะ
ถ้าโอเคก็ลงทุนเพิ่มแต่ถ้าไม่โอเคให้คัดลอสยอมเจ็บ
อ่ะ นะ
ดีกว่า
ฮะก็เจ็บนะครับเหมือนกันครับเรื่องของการลงทุนกับความรักครับคุณผู้ชมครับนะอย่าไปหวั่นทั่วต้องรู้จักตัวใดตัวหนึ่งให้ดีนะครับคุณผู้ชมครับรู้จักตัวนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องศึกษาไปดูซิว่า
ใช่ ค่อยๆแยบด้วยนะ
ผ่านไปได้หรือเปล่าถ้าผ่านได้ก็โอเคแต่ถ้าผ่านไม่ได้ก็ต้องคัดลอสไปอย่างเช่นจับมือตอนแรกจับมือ
แยบไปเรื่อยๆ ค่ะ จับมือปุ๊บเป็นไง
เฮ้ยยอมยอมเฮ้ยโอบโอบโอบยอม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 
หลังๆเป็นไงถ้าลงมาอีกอ่ะ
ผัวเขาให้อย่างนี้เลยผัวคอเลย
โอ้อ๋ออย่างนั้น เขาบอกว่าถ้าตบเนี่ยไม่เป็นไร
ต้องยังไง
ให้จับต่อไปได้เขาให้จับกันแล้ว ถ้าเขาทีมเนี่ยคือออกไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อเออรู้ดีนะเราอ่ะ
โอ้เดี๋ยวโดนเนี่ยหน้ายังเจ็บอยู่เลยโอ้ด้วย มา
เอาต่อ
ข้อ3
ครับ
ความรักเนี่ย
เออ
ย่อมมีวันผิดพลาด
ความรักย่อมมีวันผิดพลาดอ๋อ
แม้คนที่ฉลาดที่สุดอ่ะก็ผิดพลาดได้เช่นกัน
เออ โอ้คือคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะว่าไม่ว่าการจะเป็นความรักก็ตามหรือว่าเรื่องหุ้นก็ตามเนี่ยมันจะผิดมันต้องมีวันผิดพลาดแน่นอนเพ่ราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสกับมันให้มากนักเออ
ใช แต่หากเราเปิดใจให้กว้างและเรียนรู้อย่างจริงจัง
อ่ะ
ย่อมสามารถเปลี่ยนจากขาดทุนเป็นกำไรได้แล้วนะ
อ่ะ ยังไงยังไงมีตัวอย่างหรืออะไรยังไงไหมเนี่ย
มามีตัวอย่าง
อ่ะ
เขาบอกนี่เลยลุงบัฟเฟตเลย
ลุงบัฟเฟตคุณวอร์เรนบัฟเฟตโอ
นี่เป็น้สุดยอดนักลงทุนเลย
เศรษฐี เบอร์หนึ่งของโลกเลยตอนนี้สุดยอดนักลงทุนเนี่ยเออ
คุณลุงบัฟเฟตนี่
อ่ะฮะ
ไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกครั้งในการลงทุนนะครับ
เออเหรอฮะ
แต่สิ่งที่เขาเนี่ย มีมากกว่าคนอื่นคือเขาศึกษาอย่างจริงจังก่อนที่เขาเข้าไปลงทุน
อ่า โอ้ อ่าใช่เป็นเรื่องปกติ
พอปุ๊บเข้าไปปุ๊บผลตอบแทนไม่ได้อย่างที่คิด
อ่า
เติบโตไม่เท่าอย่างที่ต้องการ
อ่า
เขายอมเจ็บตัว แต่เขาเจ็บตัวน้อยไงเพราะว่าเขาลงทุนว่าเขารู้ว่าข้อมูลที่เขาศึกษามาเป็นยังไงถึงเจ็บก็เจ็บน้อยไม่ได้เจ็บแบบว่าโอ้โห
คือยอมคัดลอส
ใช่ยอม
เพื่อที่จะเจ็บตัวน้อยดีกว่าให้มันลงไปลึกๆอ่า
ใช่ก็ไปหาตัวที่เขามั่นใจมากขึ้นแต่ที่สำคัญคือการที่เขาเนี่ยผิดพลาดไปเนี่ยมันเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้เขาเนี่ยเข้มแข็งและมีความรู้เพิ่มมากขึ้น
จ้ะ เพราะฉะนั้นครับความรักกับการลงทุนนะครับคุณผู้ชมครับย่อมมีวันผิดพลาดเออ
ที่สำคัญ
อะไร
เขาบอกว่าคนเนี่ยที่ฝากเงินประจำไว้เนี่ย
อ่า
ได้กินดอกน้อยอ่ะไม่ถึง
อ่า อ่า
1% อ่ะเป็นพวกที่แบบกลัวความรัก
อ๋อ
ไม่กล้าที่จะริเริ่มอะไรใหม่ๆกลัวหนามจะตำนิ้วเลือดจะไหลอะไรอย่างนี้
อ๋อคือเนื่องจากว่ามันมีความผิดพลาดเพราะฉะนั้นบางคนมันจะกลัวเรื่องของความผิดพลาด
ใช่ มันมีความเสี่ยง ใช่มีความเสี่ยง
บางคนก็ไม่กล้าที่จะมีความรักเลยก็เหมือนกับไอ้คนลงทุนที่ฝากเงินลงทุน
ใช่ใช่ ได้ นี่ได้ชัวร์
เออ
ไม่ถึง 1% แต่เราได้ชัวร์
อยู่กับแบงค์นี่คือไม่กล้า
ไม่ได้รู้เลยว่าเดี๋ยวนี้เขา
อ่า
พอแบงค์เจ๊งเราก็เจ๊งด้วยอ่ะ
อกหักดีกว่ารักไม่เป็นนะคุณผู้ชมนะรู้จักการลงทุนดีกว่าออมแล้วก็ไม่มีอะไรในอนาคต
นั่นไง นี่ มาดูชีวิตรักของลุงบัฟเฟตต์บ้างดีกว่า
อยากเห็น
เขาก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตรักนะครับ
จ้ะ
เขาเลิกกับภรรยาเขา
เอาเหรอ
แล้วก็มีหญิงใหม่มาดามหัวใจอ่ะจ๊ะแต่ที่สำคัญคือความรักของภรรยาโอ้ยมาเลยลุงครับผมไม่ได้นินทาไม่ได้นินทาเอามาเล่าให้ผู้ชมฟังโอ้ยกลัวเลย
โอ้โหอันนี้ลง อ่ะ
ยิ่งรวยเขาบอกว่าแฟนภรรยาคนแรกเขาอ่ะ
ครับ
ก็ยังไม่ได้หย่าร้างกันก็อยู่เป็นเหมือนเป็นเพื่อนกันแต่
อ๋อ คือไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้อยู่กับภรรยาคนแรกแต่ว่า
แยกกันอยู่ แต่จัดการความรักได้อย่างลงตัวนี่
เก่งอ่ะ นะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คืออะไรนะข้อมูลเรื่องราวของความรัก
ใช่เขาบอกความรักและการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่เราหนีไม่ได้หรอก
เพราะ
เราต้องอยู่กับมันให้ได้และเรียนรู้
ใช่ครับคุณผู้ชมครับ
และก็จะประสบความสำเร็จ
ถูกต้องครับคนเราเนี่ยไร้รักนะครับคุณผู้ชมครับมันก็แห้งเหี่ยวเฉา
โอ้โห สุนทรภู่มาปะเนี่ยโอ้
นะฮะเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับการลงทุนไม่มีตังค์มันก็เหี่ยวเฉาแช่งนะ
อะไรอ่ะเดี๋ยวเอาแช่งเลยอะไร
เอานะเหมือนจะเป็นคำคมเหมือนกันนะฮะ
โอ้ยมาดีเลยนึกว่าสุนทรภู่มาโอ้ยนี่มันหอยแมงภู่นี่หว่าโอ้เอา
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ มีทั้งความรักแล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งการลงทุนดีที่สุดแล้วจ้า
ขอให้
happy วันวาเลนไทน์
happy มีหญิง
แหมมีตังค์ดีกว่าคุณผู้ชม
โอ้ยมีตังค์ด้วยเดี๋ยวหญิงก็มา
ลากันไปก่อนสวัสดีครับ